มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กราบขอขมาแล้ว เมื่อเวลา9นาฬิกาของวันที่ 19 มิถุนายน 64 ที่สภ.เมืองนนทบุรีนะคะ พันตำรวจเอกวนัชชัย ยิ่งยงส่งเสริมสวัสดิ์ ผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรี เชิญผู้ปกครองพร้อมด้วยเยาวชน 4 คนนะคะ เดินทางเข้าพบนายไสวงามเนตรอายุ 52 ปี เพื่อกราบขอขมากับเหตุการณ์ที่ก่อเหตุทำร้ายได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดศาลาท่าน้ำวัดเขมาภิรตาราม ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ โดยนายฟิล์มอายุ 16 ปี นายเกม 17 ปี เด็กชายติม 13 ปี ตำรวจได้แจ้งข้อหา ร่วมกันทำร้ายร่างกาย นายนพพรหรือว่าอาม ทองพิลา อายุ 20 ปี แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย แล้วก็ชิงทรัพย์ โดยมีผู้ปกครองทั้ง 4 คนรับทราบค่ะ ด้านเด็กชายฟลุกนะคะ อายุ 13 ปี เด็กอีกคนที่ร่วมทำร้ายลุง ขณะนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนื่องจากติดโควิด -19 แต่ได้ตั้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย ซึ่งหลังจากนี้จะประสานให้เข้าพบพนักงานสอบสวน หลังจากอาการป่วยหายนะคะ ส่วนกลุ่มวัยรุ่นอีก 5 คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตามภาพจากกล้องวงจรปิด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบปากคำไว้เป็นพยานเนื่องจากดูพฤติกรรมแล้วไม่ได้มีการร่วมกันทำร้าย แต่ว่าห้ามปรามค่ะ จากนั้นวัยรุ่นทั้ง 4 คนได้นั่งคุกเข่าพร้อมทั้งนำพวงมาลัยมาไหว้ขอขมานายไสวงามเนตรนะคะ ซึ่งเป็นผู้เสียหาย กล่าวให้อภัยเพื่อให้โอกาสเด็กเหล่านี้ได้แก้ตัว จากนั้นตำรวจได้สอบปากคำผู้เสียหายเพิ่มเติม ส่วนวัยรุ่นทั้ง 4 คนเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการส่งฝากขังยังสถานพินิจจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ศาลจังหวัดนนทบุรีต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ